โอ้ย
แผลใหญ่
ไหนแผลใหญ่มาดูหน่อย โห นิดเดียว
ใหญ่ ใหญ่
ตีนกะดำว่ามันตีนหมามึงเนี่ย ผมเอ้ย ไปเล่นดำคัก
นั่นไปหนองพอก
ไม่เอาสติกเกอร์
อย่าว่าไปฮอดหนองพอก แบบจั่งซี้ แย่ มอมแมม
ติดไหมสติ๊กเกอร์
แผลน้อยๆ หนึ่ง ห่อฮอดถุง คือผัดดอก ไหน
เอาเร็ว
ห่อแล้วเฮ็ด เอาแล้วมันบ่ดำบ่หม่องนั้น จั่งสิเอาบ่
โอ้ โอเค บ่ได้ดอกโอ้
ไม่อยู่
เฮ็ดพอเป็นพิธี
เอาติดสติ๊กเกอร์ไม่เป็นไร เราค่อย
เฮ็ดพอเป็นพิธี
อาบทั้งสติ๊กเกอร์นี่แหละ มาอาบก่อน เอาไม่ได้ต้มน้ำ
เล่นดำมาก เล่นเลอะมาก สกปรกมากไข่มุก สกปรกไหม
ไม่
สกปรกมากเลยค่ะ
ไม่
คัน
วาดรูป แม่ถ่ายหนูวาดรูปนะ
เซาแล้วบ่ ติดแล้วเซาแล้วบ่แผล อาบได้แล้วไปน้ำมันเนี่ย อาบได้แล้ว อะไร
อาบไป นี่
อื่นไปโรงเรียนบ่
หยุด
หยุดอะไร หยุดแล้ว
หยุดแล้ว
หยุดแล้ว พรุ่งนี้ไปโรงเรียนวันพุธ ใส่ชุดกีฬา
ชุดกีฬาไม่เห็น
เห็น
ไม่ แม่ซื้อให้หน่อยเลย หนูอยากไปตลาดไหมแม่ แม่ได้ไปตลาดไหม ได้ไปไหม
ไป
แม่ หนูอยากไปอ่ะ มันพูดแม่